มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามานะฮะต้องบอกได้เลยว่าหลังสปาคันนี้จะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูคุณผู้ชมกับ Revo ท้ายเลขสามปียี่สิบเอ็ดช่วงล่าง Superflex Suspension คันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆแม็กนะฮะ Lenso จัดไปให้แล้วแบบครบๆใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตามผมไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยบอกได้เลยว่าสวยประทับใจแน่นอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะฮะใครที่อยากได้กระบะหน้าหล่อหน้าเขี้ยวหมูป่าตัวมิดนะครับผมวันนี้ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมพามาอัปเดตสภาพหลังสปาขัดสีให้นะฮะว่าจะสวยแค่ไหนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับโฉมหน้าหล่อคุณผู้ชมหายากแล้วนะแล้วราคาดีด้วย ห้าแสนเก้าพัน กับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวมิดนะคุณผู้ชมเป็นตัวกลางนะฮะแล้วคันนี้จัดล้อมาให้แม็กขอบ ยี่สิบ Lenso นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะใครอยากได้สนใจตามผมไปดูรายละเอียดให้จบคุณผู้ชมนะครับส่วนลดของแถมวารันตีผมมีเพียบแน่นอนและคันนี้ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลคุณผู้ชมและพาไปดูนะครับไฟเฟยนี่ Full แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อย Daytime Running Light นะเป็นเส้นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยเขี้ยวหมูป่านะครับโครเมียมสวยๆมาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง เลขทะเบียน ห้าห้าเจ็ดเก้า ได้ป้ายนี้ไปเลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้กระจังโลโก้ด้านหน้าเป็นโครเมียมกระจังดำด้านตัดสีเทาแบบนี้สวยๆนะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมไฟสองข้างไม่มีแตกไม่มีร้าวคุณผู้ชมนะครับอันนี้ไม่ได้สีขาวมุกนะเป็นสีขาวแบบขาวคลีนคลีนเลยคุณผู้ชมดูแลรักษาค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงแต่ต้องบอกเลยว่าสวยจัดจริงๆนะครับผมถ้าใส่ใจหน่อยนะผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องเป็นลงเป็นรอยนะฮะคันนี้สวยสว่างสดใสแม้ในยามค่ำคืนแน่นอนนะฮะเดี๋ยวพามาดูคุณผู้ชมโครงสร้างตัวรถต้องดูอะไรบ้างนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเซลล์หนวดจะพาไปดูนะครับสันเหลี่ยมฝาโปร่งนะฮะแล้วก็เสียงบางๆแบบนี้นะครับอันนี้คือฝาเดิมนะไม่มีการโป๊หนามาคุณผู้ชม สันเหลี่ยมนะครับไม่บุบไม่รักยิ้มคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถพวกนี้แนบสนิทแล้วสีเสมอกันด้วย นะครับซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้มาพร้อมกับแม็ก Lenso ขอบ ยี่สิบ คุณผู้ชมยางนะครับเขาใช้ขนาดเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวยางผมเปลี่ยนให้ใหม่ยางเสื่อมสภาพแล้วด้วยนะครับใครดูคลิปนี้มาจากผมเซลล์หนวดผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะฮะดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งหมดนะครับคู่หน้านะแล้วก็กระจายแรงเบรกมีให้ครบเลยความปลอดภัยเนี่ยแน่นแน่นอนโช้คอัพช่วงล่างใช้โช้คเดิมคุณผู้ชมนะครับ มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบปกตินะครับสภาพโช้คไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะโครงสร้างตัวรถนะครับเกรด A แน่นอนนะคุณผู้ชมและดูคันนี้นะครับผมติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่ครบอันนี้คือกระจกเดิมจากโตโยต้านะนะฮะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้าเป็นโครเมียมมือเปิดสีโครเมียมคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว Smart Cab นะนะฮะราคาดีสุดๆด้วยบันไดเหยียบขึ้นเป็นดำด้านนะครับผม ตัวนี้ภายในนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยเป็นตัว Smart Cab นะฮะก็อาจจะมีพื้นที่การนั่งด้านหลังนะครับผมแล้วก็เก็บของเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเลยคุณผู้ชมด้านกระบะเนี่ยจะยาวขึ้นถ้าเป็นตัว cab นะนะฮะคันนี้ได้เกียร์ manual หก speed คุณผู้ชมนะฮะต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะโครงสร้างสปอร์ตเม็ดอาร์คเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโครงสร้างเกรด A นะฮะไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวไม่มีบุบไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีแก้ไม่มีไขนะครับโอ้โหลิ้นรัวเลยคุณผู้ชมนะฮะให้ดูซอกน็อตนะครับเวลาขันไขนะคุณผู้ชมไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเบอร์สิบเอ็ดน็อตยึดฝา cab นะ นี่คุณผู้ชมสวยไหมนะครับมาทดลอง test drive ก่อนได้เลยคุณผู้ชมติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะพื้นปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะฮะซอกน็อตโอ้โหสวยใสไร้ริ้วรอยนะใครได้คันนี้ไปโชคดีแน่นอนคุณผู้ชมกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้นะฮะมีการขโมยให้นะครับ ซีลยางนิ่มๆแบบนี้นะฮะโครงสร้างตัวรถสวยมากลำโพงลำโพงนะครับมี สี่จุดสี่ ตำแหน่งแอร์แบ็กมีให้สามใบคุณผู้ชมนะครับแล้วด้านหลังนะด้านข้างกระบะต้องบอกเลยว่าสวยงดงามจริงนะฮะดูสันเหลี่ยมตัวรางน้ำ นี่เม็ดสปอตพวกนี้ยังอยู่คุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้นะครับไล่ฟงไล่ว่าใช้งานได้ปกติ ล้อด้านหลังนะครับใช้เป็นดัมเบรกนะคุณผู้ชมกระบะเป็นดัมเบรกอยู่แล้วนะฮะคานคัสซีตรงๆสวยๆไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมสติ๊กเกอร์ Super Flex Suspension ช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่ไม่โยนแล้วคุณผู้ชมแม็ก liner เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยสภาพใหม่กริบนะฮะไฟท้ายเลขสามเป็น แอล อี ดี ต้องบอกเลยว่าโฉมนี้นี่หล่อจริงๆในยามค่ำคืนนะฮะยิ่งเป็นสีขาวต้องบอกเลยว่าโดดเด่นแน่นอนนะฮะไฟท้ายนี้เดิมแท้จากโตโยต้าคุณผู้ชมแล้วตัวสัญลักษณ์โลโก้อะไรต่างๆนะฮะอันนี้คือเดิมหมดมือเปิดโครเมียมกล้องถอย นะฮะไฟเบรกตัวที่สามปั๊มสแตนเล่และดูแม็ก liner นี่คุณผู้ชม อย่างดีร่องรอยรางน้ำตัวแม็ก liner ครบคันนะฮะนี่ด้านหลังนะครับน็อตยึดฝาท้ายนะสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมไฟท้ายด้านหลังไม่แตกไม่ร้าวนะ สภาพพร้อมใช้งานคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะสภาพรถเดิมแบบนี้เอาไปขี่กันต่อได้สบายๆของเหลวอะไรต่างๆผมดูแลจัดการให้ใหม่หมดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะฮะไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยออกรถไปจะเอาไปซ่อมอะไรอีกนะฮะเอาไปใช้อะไรอีกเอาไปเติมอะไรอีกนะฮะผมดูแลให้ รถใหม่พร้อมวิ่งแน่นอนนะครับดูด้านหลังคุณผู้ชมนี่กันชงกันชนไร้รอยเฉี่ยวใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์รีบเลยคุณผู้ชมนะครับ ยางอะไหล่โช้คอัพเดิมช่วงล่างเดิม ปลายท่อมีเปลี่ยนมานะครับ เป็นสวมเฉยๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนมาคือสวมเข้ากับท่อเดิมตกแต่งให้มันสวยงามเฉยๆคุณผู้ชมนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับตัวท่อเลยนะฮะเป็นปลายท่อไทเทนะครับผมแค่ครอบฝาครอบเฉยๆนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะโดนแดดแล้วนี่โอ้โหเป็นไงวิ่งวับนะฮะและดูล้อขอบ ยี่สิบ เต็มซุ้มเลยคุณผู้ชมนะฮะ แต่งล้อมาให้แล้วนะฮะเปลี่ยนล้อมาให้แล้วนะครับแคทเคิร์ดยังอยู่คันนี้นะฮะ ระบบโช้คอัพช่วงล่างเดิมแท้คุณผู้ชมนะครับ แล้วตัว นี่ ฝานะครับติ๊กเกอร์นะอยู่ครบ นะครับ โครงสร้างตัวรถเกรด เอ แน่นอนผมรับประกันใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์มาเลยคุณผู้ชม ส่วนรถของแถมรายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะมาดูให้ชอบตัวรถก่อนนะครับผมเซลล์หนวดนะอยากให้คุณชอบรถของผมก่อนนะฮะค่อยตัดสินใจนะฮะจะจองจะอะไรค่อยว่ากันคุณผู้ชมนะครับรีวิวแบบละเอียดแบบนี้นะฮะให้เหมือนกับคุณผู้ชมเนี่ยมาชมเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับนี่สวยมากนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องจริงนะฮะเป็นเกียร์ manual ที่น่าสนใจนะครับสคง scuff plate ตรงพื้นเนี่ยนะฮะไร้ริ้วรอยถลอกปอกเปิกมาเลย โครงสร้างนะครับผมตัวฝาประตูนี่ฝั่งคนขับสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะ เนียนกริบ นะครับพนักพิงแขนนะฮะเป็นผ้าแบบนี้มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้คุณผู้ชม และตัวเบาะผ้านะครับเดินด้ายสีขาวเต่งๆตึงๆปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะปรับพับ manual ใช้งานง่ายคุณผู้ชมเปิดฝาโป้งนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะฮะกุญแจไขเสียบคุณผู้ชม นะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะฮะเพราะว่าแบตมันอ่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูนะเพราะว่าถ้าดับรถแล้วเนี่ยต้องเอารถคันอื่นมาจ้ำนะนะฮะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะฮะแบตมันอ่อนแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับพวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัย power แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ soft touch มาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ มีหน้าจอที่เรียกได้ว่า คมชัดลึกคุณผู้ชม หน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางมีให้เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก กิโลดูตามนิ้วผมตรงนี้ นะครับ ไฟบอกสถานะครบหมดคุณผู้ชมนะฮะคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มเรืองแสงน้ำมันเดี๋ยวผมเติมไปให้คุณผู้ชมจอกลาง touch screen นะครับผมแอร์ manual นะคันนี้เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และให้ดูคุณผู้ชมกล้องถอยมีนะ กล้องถอยหลังมีนะครับเส้นบอกระยะนะฮะเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแอร์เป็นระบบ manual นะฮะกันลื่นกันไถลนะครับมีเฉพาะตัว Mid เข้ามานะฮะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัว Mid มีแล้วกันลื่นกันไถลคุณผู้ชมเข้าโค้งสบายใจแน่นอน Outlet Charge สองจุดหัวเกียร์หุ้มหนังสวยๆคอนโซลตรงกลางดีไซน์ใหม่หมดนะฮะ Eco Mode Power Mode มีให้ใช้กันคุณผู้ชมนะครับประหยัดพลังงานอัตราการเร่งดีเลือกใช้กันได้เลยนะครับที่วางแขนพักศอกเป็นผ้านะฮะแบบนี้เลยไฟบอกสถานะแอร์แบ็กช่องแอร์ครบนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้คู่มือเอกสารอยู่ครบ นะครับเล่มดงเล่มดำคุณผู้ชมจะดูอะไรได้หมดเลยภาษีพรบไม่ขาดต่อไม่ขาดเกินนะฮะ ใครสนใจเนี่ยรีบเลยติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับจะซื้อเป็นล็อตซื้อทียี่สิบ สามสิบคันมาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมีส่วนลดของแถมให้เพียบแน่นอนใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะฮะไปกันแบบ real ๆนะคุณผู้ชมไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับดีเซลเติมน้ำมัน บี เจ็ด คุณผู้ชม แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็ตัวห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหม่มากนะครับฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะเลยนะน็อตเนิร์ดใหม่หมดคุณผู้ชมนะครับท่อทอคอกองอะไรต่างๆนะฮะผมดูแลจัดการให้นะเรื่องของเหลวอะไรต่างๆผมเช็คให้ถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดนะครับแต่น้ำมันเครื่องผมถ่ายให้อยู่แล้วคุณผู้ชมนะฮะ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่เลยเครื่องเดินนิ่มๆแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ย mark สีนะฮะเดินมีครบนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับจำลูกนี้ไว้นะจะไม่เห็นในรถคันนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างนะฮะตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรดเอจริงแผ่นเพจเลเบลนะครับผมต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มอันนี้ผลิตเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคานปีกนกซ้ายขวานะฮะน็อตไม่มีขยับไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะน็อตนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L มาแบบนี้ นะฮะพัดลม ทำงานปกติสายพงสายพานทำงานปกติคอกงคอกองนะครับสวยๆแบบนี้ นะใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยเหมือนได้รถใหม่เลยนะใช่ไหมนะฮะผมสปาขัดสีดูแลให้อยู่แล้วดูตัวฝาโปร่งคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับเลยปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้แผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะฮะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยางรองฝาโปร่งมีครบเลยนะครับ ใครอยากได้นะฮะสนใจของแถมส่วนลดมาคุยกันได้นะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดพอโต้ยินดีให้บริการนะครับ ใครที่เดินทางบ่อยๆนะฮะอยากจะใช้ขนของขนไปเที่ยวกลับบ้านขนของนะฮะคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมเกียร์แมนนวลด้วยเดินทางไกลค่อนข้างสบายนะฮะ ใครชอบใครสนใจติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างเท่านั้นคุณผู้ชมแต่ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวนะครับใครชอบใครสนใจอย่าช้าโทรมาจองล็อกรถไว้กับผมก่อนเลยนะฮะไม่งั้นไปแน่นอนวันนี้นะครับก็ ครบถ้วนเนาะนะฮะลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ